พอดีมันมีอยู่ครั้งหนึ่งครับมีครั้งหนึ่งมีคนแบบ
ครับ
inbox มา
ครับ
แล้วก็เชิงท้าทายเชิงแบบเขาบอกเลยว่าเขาอะทำของใส่ผม
ครับ
แบบแล้วมีแบบสัญลักษณ์ให้ดูด้วยอยู่ที่ประมาณตรงนี้ถ้าแน่จริงไปหาให้เจอแล้วแก้ให้ได้
อ่า โอ้โหคือ
ประมาณนี้เลย
มันถึงอยากลองของเงี้ยพี่
เหมือนเล่นเกมกันเลยอ่ะ
อะไรนะฮะ
อยากลองของเงี้ยฮะ
ไม่รู้นะว่าจุดประสงค์เขาต้องการอะไรที่แท้จริงผมก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่า
ครับ
พอเขาบอกปุ๊บเราก็ไปตามหาสถานที่ก่อนเพราะเขาระบุไว้ว่ามันเป็นวัดร้างวัดหนึ่งที่อยู่ในบริเวณประมาณนี้
ครับ
แล้วเราพอไปเจอปุ๊บก็กับทีมงานกับอะไรเงี้ยเนาะก็ไปด้วยกันแล้วก็ไลฟ์เลย ดูซิว่าจะเจอไหมก็ไปเนี่ยมันเป็นอุโบสถเก่าอะครับน่าจะแบบโอ้โหหลายร้อยปีอะตั้งแต่สมัยอยุธยาอะไรประมาณนี้เฮ้ยแล้วก็หา หาแล้วก็พอเราระบุได้แล้วแล้วก็ไปเจอจริงๆปรากฏว่าที่ตรงพระประธานนะครับมันเป็นพระประธานอยู่ข้างหลังเนี่ยเดินจนสุดท้ายไปเจอว่าตรงฐานของพระประธานเนี่ย
ครับ ครับ
มีคนไปหยดเทียนเป็นเทียนนะเป็นชื่อผมเลย
ว้าย
มันมีคนทำใส่ผมจริงด้วยเขาบอกว่าเขาทำอยู่ตามรอบฐานของพระพุทธรูปอะหาดีกว่าชื่อ ใครมันมือบอลมาลงชื่อเราเลยอะเฮ้ยอะไรวะ เอาชื่อเราเหรอไหน
เออว่ะอ๋อ สันเหรอ
ใช่โอ้โห
สระเอนะครับพี่เลียว กด
จริงด้วยอ่ะ บอกเลยว่าจะไม่แก้ถ้าเล่นผมอย่างนี้นะแน่จริงนะเอาให้สุดนะผมจะไม่ทำอะไรเลยไม่แก้ด้วย
แล้วเกิดอะไรกับตัวของ
ไม่ผมไม่สนใจอะไรเลยผมก็สาเหตุที่ไปถ่ายเนี่ยไม่ใช่อะไรนะผมอยากจะบอกให้ทุกคนได้ทราบว่าไม่ว่าคุณจะโดนของหรืออะไรยังไงก็ตามอ่ะ
บีเอ็มครับ ครับ
สิ่งที่สำคัญคือเราไม่มีความจำเป็นจะต้องไปทำคืนต้องไปแก้ต้องใช้นู่นใช้นี่เปล่า
ครับ
ก็คือบอกเลยว่าอยากทำก็ทำผมไม่ได้แบบว่ามีวิชาอะไรด้วยนะผมไม่ได้พกอะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเลยด้วยนะแต่เราอยากจะบอกว่าถ้าคนเราอยู่ในศีลในธรรมมันดีงามสักอย่างเราไม่จำเป็นต้องกลัวอะไรใครอยากทำอะไรมาเนี่ยไม่จำเป็นต้องกลัวอะไรเลย
ครับ